ครับนี่เป็นการ ปลูกแตงโมนะครับ มีผู้ดูแลนะครับ พ่อใหญ่มวล บ้านแคนดำนะครับ ตำบล ชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้พ่อใหญ่มวลกำลัง เก็บเครือแตงโมนะครับ ขึ้นจากร่องเพื่อที่จะใส่น้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำใส่ ดูผลผลิตนะครับ ผลผลิต
เครือ ปลาไทยด้วยเครือ
เถาแตงโม ครับคุณลุงแตงโอ้คุณลุงสุนทร ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สัมภาษณ์หยังนั่น
เอาเงยหน้ามาชมกล้องหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นแตงโมที่ปลูก
เออดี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 
ประหยัดมากไหมครับ
คืออยู่ ประหยัดมากๆเลย
อย่าเพิ่งเดินหนีสิครับ
กำลั งใส่น้ำเทียเดียวนี่
มาให้พี่น้องได้เห็นหน้าค่าตาหน่อย เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
บักย่างงามเลย
เอาลองชี้สิครับ ลูกไหนลูกไห่นจะโชว์ลูกไหนครับ
นี
โอ้
ลูกใหญ่มีลูกน้อยเพิ่มอีกนี่
โอ้
นั่นก็คู่หนึ่ง
ครับ อันนี้เป็นคู่เลยนะครับเนี่ย เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ น่าสนใจไหมครับ การปลูกแตงโม
ปลูกง่ายๆปลูกแล้ว บ่ต้องใส่น้ำ อันนี้ใส่น้ำแล้วเที่ยวเดียว ที่ได้เก็บแล้ว
โอ้โห
กำลังออกสีชมพู
ถือว่าประหยัดมากเลยใช่ไหมครับ
ประหยัดมากๆเลยล่ะบ่ธรรมดาฉีดยา มายาก็บ่ได้ฉีดไอ้ ฮอร์โมนสองเทียสองถังเทียละถัง
ถือว่าสุดยอดเลยใช่ไหมครับ ใช้น้ำหมักด้วยใช่ไหมครับ ได้ยินว่าใช้น้ำหมักจุลินทรีย์
ไอ้ น้ำมักอยู่
โอ้โหครับ
อยู่ได้ย้อนน้ำมักนี่ล่ะนี่
ดู
งามย้อนน้ำมัก
นะครับเนี่ย แห้งแล้งขนาดนี้ แตงโมเราก็ลูกเบ้อเร่อเลย นี่เห็นไหมครับ แตงโมใช้ได้เลยนะครับ นี่คือไร่แตงโมแบบปลอดสารนะครับ ไม่เน้นเคมี ผู้ดูแลนะครับ พ่อใหญ่สุนทร พ่อใหญ่สุนทรบุราณลมนะครับ สามารถมาสอบถามปรึกษาหารือได้ครับ โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญของเรา ไม่ต้องห่วงครับ แตงโมเขาลงทุนกันเป็นไร่ละหลายหมื่น พ่อใหญ่สุนทรบอกว่าลงทุนเท่าไหร่ครับ
โอ้ย
ไม่กี่บาทเองใช่ไหมครับ
ลงทุนแต่เม็ด
ลงทุน
จุลินทรีย์ก็มักเอง
อ๋อ เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย ผลผลิตขนาดไม่ค่อยได้ใช้น้ำลด
ยังดียังดีมื้อนี้มันหิวน้ำแล้วมันส่งสีเหี่ยว เลยสิมาใส่น้ำมันกำลังออกเหี่ยวเหี่ยว เลยสิมาเอาน้ำใส่เลยเก็บไป เก็บเท้ามันขึ้นก่อนเก็บลูกมันขึ้น จากร่องน้ำ ยันน้ำท่วมมัน
คุณลุงสุนทร คุณตาสุนทรมีอะไรแนะนำพี่น้องชาวนาเราบ้างไหมครับ
โอ้ย ผู้ใดอยู่ว่างๆ จะไปอยู่ว่างๆเลย มาปลูกเลยแตงนั่น มันจังไดก็ได้ นี่เทวดาเบิ่งซอยเด้อนี่
<laughs>
เทวดาดูแลซอย
ครับ
เทวดาไว้
คุณตาสุนทรบอกว่าเทวดาดูแลช่วยนะครับ แตงโมเนี่ยดูพื้นดินนะครับ โอ้โห มีแต่ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับเนี่ย
โอ้ ไอ้กากำลังเจาะ
ลูกกำลังสวยเลย โอ้
โอ้ มันกินเป็นแถวเลย
ใช้ได้เลยครับ
นี่
แต่ต้องระวังกานิดหนึ่งนะครับ การปลูกแตงโมต้องระวังกานิดหนึ่ง นี่เป็นแตงโมปลอดสารนะครับ คุณตาสุนทรเป็นคนดูแลนะครับ ก็ท่านก็บอกว่า อย่าอยู่เฉยๆเลยครับ ถ้ามีมือมีตีนมีปากกินได้ก็ลุยครับ ทำเลยครับ อย่ารอ
นี่มันยังขาดอยู่นี่ ขาดข้าวโพด หน้าที่ปลูกข้าวโพด สับไปนำเรื่อยๆ ข้าวโพดก็ได้กิน แตงก็ได้กิน ฟักทอง
บักอึ ฟักทองคือบักอึ
ไปอีก แห้งตะสิดี ฟักทองนี่ขายดีเด้อ ฟักทอง
ครับ
ห้าหกยอด 10 บาท เขาว่ายอดละบาท
อันนี้เรามาชมสวนไร่แตงโมนะครับ อันนี้ปลูกแค่ 3 ไร่นะครับ ก็ตามภาพที่เห็น คุณตาสุนทรเป็นคนดูแลนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่อยู่เฉยๆว่างๆก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ
ถ้าบ่กินก็อยู่จังซั่นละ ถ้ากินก็มาลองมาปลูก
ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ ก่อนไปนะครับ ชมลูกแตงโมสวยๆครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้ว ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ท่านใดอยากชิมแตงโมปลอดสารพิษ อยากชิมแตงโมอินทรีย์ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ 081 652 2085 081 652 2085 สั่งจองได้ครับ แตงโมอินทรีย์ จากพ่อใหญ่สุนทร บุราณลม ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ